ดูเหมือนว่าแค่ Plug-in Hybrid จะยังไม่พอสำหรับ Lexus RX คราวนี้ก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชัน Hybrid ทั้งแบบแรงน้อยในชื่อ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอช กับแรงมากอย่างรุ่น อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อย เอช แต่คราวนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบออปชันกันว่ามันต่างกันตรงไหนไปฟังกันได้เลย ต้องอธิบายกันก่อนว่าในรุ่น อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอช นั้นจะมีเวอร์ชัน Premium กับ Luxury เหมือนกับตัว Plug-in Hybrid แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดก็จะมีเฉพาะรุ่น F Sport เท่านั้น ซึ่งดูออปชันแล้วจะเรียงกันดังนี้ก็คือ ในรุ่นเริ่มต้นจะเป็นแบบ Luxury รองลงมาก็จะมาเป็นแบบ F Sport และรุ่นท็อปสุดจะเป็นตัว Premium แต่สังเกตดีๆว่าออปชันนั้นอาจจะขี่ๆกัน มาดูกันว่าความแตกต่างระหว่างรุ่น Premium กับ Luxury จะมีอะไรกันบ้าง เปิดประเดิมกันที่ไฟหน้ากันก่อน ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ลูกแก้วแบบดวงเดียว พร้อมกับไฟหรี่และไฟ Daytime Running Light ก็จะมาเป็นแบบเส้นไนกี้ที่เราคุ้นเคยกันเสริมด้วยไฟสูงอัตโนมัติมาให้อีกด้วย แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนั้นก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี แบบ สาม ดวง ฟังก์ชันนั้นให้มาครบเลยทั้งสามารถปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็จะมีการปรับการกระจายลำแสงได้ พร้อมกับที่ล้างไฟหน้าและไฟส่องสว่างมุมข้างๆอีกด้วย บอกเลยนะครับว่าเขาให้มากันแบบจัดหนักกันเลย จุดต่อมาอยู่ที่หลังคานั้นในรุ่นท็อปก็จะให้เป็นแบบ panoramic moonroof ที่จะมาเป็นแบบบานโตๆกันเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้นแม้แต่ moonroof ปกติก็ยังไม่ให้นะครับ ต่อมาเป็นออปชั่นใกล้ๆกันอย่างราวหลังคานั้นก็จะให้มาเป็นแบบสีเงินที่ดูกลมกลืนกัน แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนั้นอย่าหวังเลยว่าจะให้แต่จริงๆแล้วนั้นถ้าจะให้กันทุกรุ่นก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวล้อนั้นในรุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมกับล้อ สิบเก้า นิ้ว แม้ว่าดีไซน์นั้นจะดูเรียบง่าย แต่ก็จะหรูในแบบของเขา ส่วนรุ่นพรีเมียมนั้นก็จะเป็นการอัปเกรดให้เป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วยังไม่พอ ตัวก้านนั้นก็จะมีความหรูหราในแบบของเขาเลย เรียกว่าเป็นล้อที่น่าใช้งานมาก ถ้าเกิดใครอยากได้นั้นก็ต้องไปเบิกศูนย์หรือไม่ก็ไปหาล้อถอดเอา ในส่วนของแผ่นแดชบอร์ดนั้นในรุ่น Luxury จะมาเป็นแบบลายกราฟิกที่อย่างที่เห็นนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปนั้นก็จะมาเป็นแบบลายไม้ที่จะดูขรึมๆเข้มๆตามสไตล์ของรถหรูเขาละสำหรับตัวมาตรวัดนั้นในรุ่นเริ่มต้นก็จะมาพร้อมกับจอ เจ็ด นิ้วที่จะกินพื้นที่ทั้งจอแสดงผลขนาด สี่จุดสอง นิ้ว กับมาตรวัดที่จะมาเป็นแบบตัววัดรอบกับวัดความเร็ว ขณะที่มาตรวัดปริมาณน้ำมันกับความร้อนนั้นก็จะมาเป็นแบบเข็มขีดขีดขีดเหมือนเดิม ส่วนมาตรวัดจอ แปด นิ้วนั้นแน่นอนว่าก็จะรวมทุกวงอยู่ในเซตเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าก็ได้ความอลังการในอีกรูปแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วอยากได้มาตรวัดแบบจอขนาดใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเนี่ย และด้วยเหตุนี้ทำให้มาตรวัดแบบจอขนาดใหญ่ๆนั้นจะได้ Head Up Display ที่จะมีกราฟิกสวยงามในแบบของเขาเลย ซึ่งจะมีความมองง่ายและอ่านค่าได้ไม่ยากเหมือนกับมาตรวัดจริงๆนั่นแหละครับสำหรับตัวพวงมาลัยนั้นก็จะมีการปรับปุ่มให้เป็นแบบ Touch Tracer หรือก็คือแสดงผลต่างๆอยู่ในจอมาตรวัด อารมณ์เดียวกับของ Prius สมัยนั้น แล้วก็ Alphard ในสมัยนี้ แต่อย่างไรก็ตาม อันเนี้ยส่วนให้กับตัวท็อปๆเท่านั้น เพราะว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนั้น ตัวปุ่มก็จะมาเป็นแบบดีไซน์ธรรมดาธรรมดา ซึ่งสามารถเปลี่ยนพวงมาลัยกับรถรุ่นไหนก็ได้อีกด้วยสำหรับตัวกระจกมองหลังนั้นแน่นอนว่าใครที่เคยใช้นิสสันเทอร่าหรือพวกคิกส์มาก่อนจะคุ้นเคยฟังก์ชันนี้ไปอย่างดี ซึ่งพอผลักกล้านไปปุ๊บ จะแสดงภาพด้านหลังไปเลยเรียกเลยว่าเป็นออปชันที่อำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดี ถ้ากล้องไม่เสียนะ ออปชันต่อมาแน่นอนว่าก็จะเป็นระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ซึ่งก็จะทำให้การถอยจอดนั้นง่ายขึ้นจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่จะคอยตรวจจับว่าวัตถุนั้นอยู่ที่ไหน แต่อย่างไรก็ตาม หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ มันระบบจะเป็นแบบเดียวกับ Jolion หรือเปล่า ใช่ครับ ซึ่งระบบ Jolion จะมาเป็นแบบแนวนี้เลย แต่ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง ต้องไปลองกันเองนะครับ มาถึง signature สำคัญของ Lexus อย่างระบบช่วงล่างแบบแปรผัน เอ วี เอส หลักการง่ายๆครับ จะคอยตรวจจับสภาพถนนว่าสภาพนั้นจะเป็นอย่างไร ระบบก็จะปรับให้อัตโนมัตินั่นนะครับ ก็คือเป็นช่วงล่างเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันมาหลายสิบปีแล้ว และมาใส่ใน Toyota ไม่กี่รุ่นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามใครที่ซื้อ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอช นั้นก็น่าเสียดายเพราะว่าจะไม่ได้ช่วงล่างแบบนี้ไป ก็ต้องไปเล่นรุ่นที่มันสูงกว่าแทนเท่านั้นนะครับสำหรับเบาะนั่งนั้นบอกกันเลยว่าแต่ละรุ่นนั้นจะมี character ไม่เหมือนกัน ในตัว Luxury จะมาพร้อมกับหนังสี Hazelnut ก็จะมาเป็นแบบโทนสีเบจพร้อมกับหนังแบบ Smooth Leather ที่จะมาเป็นแบบหนังนุ่มกว่าหนังทั่วๆไปอีกประมาณหนึ่ง โดยเบาะนั่งแถวหน้าก็จะมาเป็นแบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมกับระบบเป่าลมร้อนลมเย็น รวมถึงฝั่งคนขับนั้นก็จะมาพร้อมกับดันหลังอีกสองตำแหน่ง รวมถึงเบาะฝั่งคนขับ <coughs> รวมถึงสามารถล็อกความจำได้ถึง สาม ตำแหน่ง ขณะเดียวกันเบาะหลังนั้นสามารถพับไฟฟ้าเพียงแค่กดปุ่มเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สำหรับรุ่นพรีเมียมนั้นก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลแบบ Dark Sepia ก็จะมาเป็นแบบอีกนิดนึงก็สีดำแล้วล่ะครับ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นทั้งฝั่งคนขับนั้นจะสามารถปรับได้ถึง สิบ ทิศทางเช่นเดียวกับฝั่งผู้โดยสาร พร้อมกับล็อกความจำฝั่งผู้โดยสารได้ถึง สาม ตำแหน่งเพิ่มเติมอีกด้วย แถมยังมีระบบเป่าลมเย็นมาให้ทั้งแถวหน้าและแถวหลัง ซึ่งเบาะแถวหลังนั้นจะสามารถพับไฟฟ้าได้ทั้งขาขึ้นและขาลง หลายคนสงสัยว่าทำไมเอาฟังก์ชันเบาะนั่งมาเล่ากันตอนนี้ คือความจริงแล้วไอ้ฟังก์ชันที่กล่าวมานั้นจะสงวนให้กับรุ่นนี้เท่านั้น หลายคนก็งงว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเทียบกับรุ่น F Sport กัน คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดไปเทียบกับรุ่นพรีเมียมกับตัว F Sport ที่เป็นตัวท็อปสุดนั้นจะเป็นยังไง จะไปส่องความต่างกันเลย เปิดประเดิมจุดต่างสำคัญอย่างตัวชุดแต่งนั้นก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าและช่องซ้ายขวาที่จะมาเป็นแบบสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับการตกแต่งบริเวณชายล่างที่จะดูปราดเปรียวกว่าเดิมนิดนึง ไฟหน้านั้นก็จะมาเป็นแบบโคมดำและกระจกมองข้างก็จะมาเป็นแบบรูปทรงกรอบสีดำตามสูตร ส่วนกันชนหลังก็จะมาพร้อมกับช่องใหญ่ๆที่จะมาพร้อมกับช่องขนาบข้างซ้ายขวาอีกเล็กน้อย เป็นการเสริม character แบบสปอร์ตเต็มๆเมื่อเทียบกับรุ่นพรีเมียมกับ Luxury ที่เรามาก่อนหน้านี้ จุดต่อมาอยู่ที่ล้ออัลลอยที่ยังคงขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือลวดลายเป็นแบบ ห้า ก้านคู่ที่จะให้ความอารมณ์สปอร์ตมันก็ไม่เชิง ให้อารมณ์หรูหรามันก็กระไรอยู่ เรียกได้ว่าให้ได้ทั้งสองอารมณ์กันละกันนะ จุดเด่นต่อมาก็คือลำโพงจากพี่มาร์คของเราหรือก็คือมาร์คเลวินสัน คราวนี้ก็จะให้ถึง ยี่สิบเอ็ด ลำโพง โดยจะมีการติดตั้งลำโพงตามจุดต่างๆรอบคันเลย ซึ่งแน่นอนว่าระบบเสียงนั้นต้องไปพิสูจน์กันว่ามันดีกว่าเวอร์ชันลำโพง สิบสอง ตำแหน่งตรงไหนกันบ้าง ต้องมาลองดูกันนะครับสำหรับแผงแดชบอร์ดนั้นก็จะเป็นการตกแต่งสีเงินแบบยาวๆอย่างที่เห็นนี้ทำให้ตัวรถนั้นพยายามให้สปอร์ตได้แบบหรูๆ มันก็มาในโทนนี้จริงๆนั่นแหละครับ และเซอร์ไพรส์สุดท้ายที่ต้องเอามาไว้ที่หลังนั่นก็คือ ตัวเบาะนั่งนั้นก็จะมาเป็นแบบสีดำตัดสีแดง ซึ่งพอเห็นแบบนี้ปุ๊บรู้สึกว่าสีแดงนั้นจะกินพื้นที่มากกว่านะครับเนี่ยฟังก์ชันเบาะนั้นไปดูในรุ่น Luxury ได้เลยก็จะมาทั้งเบาะคนขับกับผู้โดยสารปรับไปถึง แปด ทิศทาง ล็อกความจำสามตำแหน่งเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้น เบาะเป่าลมเย็นจะมีเฉพาะด้านหน้า และระบบพับไฟฟ้าสำหรับเบาะหลังนั้นจะมีเฉพาะขาลง ก็ถือว่าเป็นการหั่นออปชั่นบางส่วนเพื่อให้ทำราคาได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบครบๆนั้น ต้องรอดูกันว่าเขาจะใจดีใส่ที่หลังให้หรือเปล่า อีกจุดหนึ่งที่เกือบจะลืมไปแล้ว แต่ก็เป็นจุดต่างสำคัญก็คือสีตัวรถนั้นก็จะมาพร้อมกับสีขาว White Nova Glass Flake ที่จะมาแทนสีขาว Sonic Quartz ในตัวปกติ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเปลี่ยนจากสี Deep Blue Mica ที่ณเวลานี้มีให้เลือกทั้งรุ่น Luxury และ Premium แล้ว ก็จะมาเป็นสีน้ำเงินแบบพิเศษชื่อว่า Heat Blue Contrast Layering แต่บางสีนั้นก็อดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินอมทอง Sonic Titanium สีแดง Red Mica Crystal Shine และสีเขียว Terrain Khaki Mica Metallic ที่ยังคงให้เฉพาะรุ่นหรูเท่านั้นสำหรับขุมพลังนั้นก็จะมีการเปิดตัวสมาชิกใหม่ถึง สอง รุ่นด้วยกันก็คือ เครื่องเบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เมื่อกำลังรวมกันแล้วจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก แรงม้า โดยจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น กับตัวแรงจี๊ดสุดอย่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ที่จะมีระบบไฮบริดกำลังสูงอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยหกสิบ นิวตันเมตร โดยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร ด้านหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้า นิวตันเมตร กำลังรวมกันอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift หก จังหวะ มีเฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อ Direct โฟร์ แบบเดียวกันกับ อาร์ แซด เท่านั้น ส่วนเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ยังอยู่ครับ ก็จะมาเป็นแบบ สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force เหมือนกัน ลดกำลังจากตัว Hybrid อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร แต่มอเตอร์ไฟฟ้านั้นยังคงแรงเท่าเดิมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์ด้านหลังก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร กำลังรวมทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ สามร้อยสี่ แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนสี่ล้อ แน่นอนว่าถ้าเป็น Plug-in Hybrid นั้นก็ต้องมีข้อมูลของฝั่งการเสียบชาร์จด้วยเช่นกัน มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเฉพาะ เอ ซี เท่านั้นอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ โดยวิ่งได้ไกลสุดเพียงแค่ แปดสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เท่านั้น สำหรับราคาจะเห็นได้ว่าจะอยู่ในช่วงของ สี่ ล้านต้นๆ จนถึง ห้า ล้านกลางๆ และแน่นอนว่าด้วยออปชันรุ่นพรีเมียมกับตัว F Sport ที่แอบหั่นกันนั้นทำให้ราคานั้นดูไม่หนีไปกว่ากันมาก รับรองเลยว่าถ้าเกิดใส่แบบพรีเมียมเต็มๆนั้นอาจจะเห็นเลข หก ล้านแน่นอน ทั้งนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Lexus หรือในขณะที่กำลังลงคลิปนั้นในงาน Motor Expo มีให้โชว์เหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นต่อไปที่จะมาพูดถึงเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีหนึ่ง